ห้ามพวกมึงไปเล่นนะเว้ยแต่ ช่วยลด ให้มันกลายมีปัญหานิดนึงเข้าใจปะไอ้เรื่องมักไอ้งัดร้าน black market เนี่ยที่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยอะไรที่เราไม่ทำผิดก็ได้ก็อย่าทำแค่นั้นเองอยู่ในกฎระเบียบไว้ใครจะไม่ถูกใจเราจะไม่ชอบใจเรามึงก็ปล่อยมัน เข้าใจใช่ปะ
ครับพี่
เออ อ่ะพี่ผมพูดไอ้นี่ไปละหมดละได้ปืนผมก็พูดไปละว่ามันต้องมีสัญญาบอยเพื่อนรู้ไปละ
นี่เดี๋ยว ไม่มีแล้วจริงๆเดี๋ยวตอนแรกอะพี่อยากจะจับคู่ให้มันครบ40แบบจับคู่จับนู่นนี่นั่นกันทุกคนจะได้รู้หน้าที่ใครคู่ใครอะไรยังไงแต่จริงๆไม่น่ามีแล้ว
ในช่วงนี้ก็ฟาร์ม งานแก๊งมีก็รอ active ดูว่ามีเช็คชื่อไหมวันไหนอะไรยังไงแต่หลักๆแล้วนะเราจะเช็คชื่อทุกวัน AirDrop 4 ทุ่ม จำไว้เลยว่า 3 ทุ่มครึ่งเนี่ยคือมา land ละ มาเต็มตัว แล้วก็เดี๋ยววันนี้ไอคนที่เข้าตู้ไปไอสองตอนไอเล่นฮาร์ปอ่ะเดี๋ยวไปซ่อมของเดี๋ยวไปกับพี่กระเดอร์เนี่ยพี่ตู้ล่างก็ได้ ส่วนคนอื่นไม่มีอะไรละแยกย้ายได้
ไอเปิร์มานี่
แล้วก็
พี่ครับแล้วที่ให้เบิกของ
ที่ให้เบิกของคือ
เอาเบิกอ๋อยาวิ่งไปเบิกที่พี่ดำ
ใช่ เดี๋ยวต่อไปนี้เวลาแจกเนี่ยพี่จะแจกให้หัวบ้าน
แล้วก็ บางคนของเล่น story หมดไปแล้วอ่ะพี่กรณ์ที่แจกให้เช่น
นี่ไงเนี่ย เดี๋ยวไอ้พวกเข้าตู้อ่ะเดี๋ยวต้องไปเติมของ
ไปซ่อม
เดี๋ยวเดินไปกับพี่ ไอ้พวกยาวิ่งคัตออฟอะไรอ่ะเอาวันเล่นทีเดียวเดี๋ยวตีไว้ให้จัดการไว้ให้ ไปยักย้ายไม่มีอะไรละยักย้าย
แล้วก็ไอ้เปิร์ดมานี่มาพี่
ใครเจอตู้ล่างไอ้พวกเอ๋อ
หลุย แจกกันอื่นก่อน
คืออะไร
ได้ใช่
พี่ดำรถอยู่ที่แลนด์นะพี่
เข้าตู้
ใช้เลย
ไม่ใช่แปลกๆครับ
อ๋อเรียกว่าเหมือนมึงแบบ
ทำไว้เผื่อวันหนึ่งมึงหักหลังแก๊ง
ไม่มีทางอยู่แล้วพี่
นั่นแหละ
ซื่อสัตย์และจงรักภักดีกับพี่
<laughs> แต่มันก็ต้องทำไว้ก่อน
ไม่มีปัญหากันไม่ดีกับแก้
คนเรามันก็พูดได้หมดอะถูกปะล่ะ
ถูกพี่
ครบมือเลยดิครบมือเลยดิไอสัตว์ปืนนาโนไอ้เหี้ย
ตั้งตีปากแดงก่อนพี่
มึงมีเงินในบัญชีเท่าไหร่วะตอนเนี้ย
100,000
โอ้ยเหี้ยเงินที่มึงฟาร์มไปทำที่อะไรหมดวะ
ถ้าผมแพ้ไข่เสร็จผมขายของผมก็มีประมาณ2 ล้านกว่าพี่
มีทุกอย่างพี่
เหี้ยมึงอาวุธมึงได้เหรอวะกูส่งมึงไปเป็นพวกอันนี้ได้ป่าวะ พวกไอ Assassin Shadow อ่ะเข้าหลังอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงแบบว่ากดเราล้วงหลังเนี่ยหรอ
Assassin Shadow อ่ะเนาะ
ไม่มันมีปืนมันต้องใช้ไม่มันเล่นปืน
เฮ้ยทำไมแก๊งเรามันไม่มีปืนกัน40 คนวะ ไม่แต่อนาคตกูมีแผนให้พวกมึงเล่นไว้
คือถ้าสมมติอนาคตอ่ะเรามีปืนทั้งแก๊งอ่ะมันจะง่ายตรงไหนรู้ป่ะพอบอกเฟดปืนก็คือปืน พอเปลี่ยนอาวุธก็คือเหลือแค่ปืนหลัก แค่นั้นอ่ะมันจะง่ายมากเหมือนมันง่ายอ่ะแต่นี่คือแบบต้องมาแบบไอ้เชี่ยนี่ห้ามถืออาวุธนะไอ้ที่ต้องถือปืนนะอะไรอย่างเงี้ย
พี่ดำพี่เมโลอยู่ตรงนี้พี่เมโลอยู่ไหมครับพี่คิวอยู่ไหม
จะพาเด็กมาทำสัญญากับสภาครับ
ครับ
ปื้มอ่ะ
เป็นอย่างไรคะ
คือเปิดแป๊บนึงนะพี่ทำสัญญาสภาแป๊บนึง ไอ้เปิดทำสัญญากับเซนเซ ถ้าวันใดวันหนึ่งเปิดออกแก๊งคือเปิดต้องออกจาก what city ไปเลย
โอ้ไม่ได้ค่ะ
งั้นเปิดก็ต้องหมดเนื้อหมดตัว ได้ไหม
มันต้องมีเกี่ยวกับ มันต้องเป็นเกี่ยวกับ สิ่งที่แก๊ง support ให้ สมาชิกภายในแก๊งค่ะ
ทั้งตัวมันเลย
อาวุธไม่ได้ค่ะ
แก๊งขึ้นนะนี่ครับ ไม้ปืนก่อนนาโนครับ เอาเป็นอย่างนี้ก็ได้ผมเคยทำสัญญาอยู่รอบนึงเอาเป็นสัญญาเขียนชื่อผมก็ได้ครับเป็นสัญญากับแก๊งเซนเซว่าถ้าเกิดออกแก๊งก็คือจะเป็นอาวุธปืน3หายก่อนนาโนกดให้แตกแล้วก็ไม้แดงหายครับเป็นสัญญาอย่างนี้ก็ได้
แต่ต้องมี เกี่ยวกับมูลค่าของมันที่จะสามารถยกเลิกสัญญาได้นะคะ
พันล้าน
ซ่อม
เต็มจำนวนถูกปะ
แค่
มันต้องตามจริงนิดนึงนะคะ
เหมือนเดิม
ในจำนวน
ที่ได้กล่าวพันล้านเลยเหรอพี่
คือ เริ่มฟังพี่นะหนึ่ง
150
เกาะ30เพน
ได้ไหม
150เลยเหรอคะ
เอ้า
โอ้
ครับ150ก็ได้ครับ
150
ค่ะมีอะไรบ้างนะคะ
ปืน3เกาะนาโนครับแล้วก็ไม้แดง
มีดก็พูดไปดิไอ้ก็บอกทำผมทั้งตัวพูดไปสิ
ทั้งตัวครับทั้งตัวเลยอาวุธทั้งตัวครับ
ก็คือต้องอย่างนี้นะคะสภาจะทำให้แค่ สามารถ เป็นสัญญา
อะไรนะก่อนเมื่อกี้ว่าไงนะ
ไอ้ปื้มมันทักมาไอ้ไม่ได้ทักมาถ่ายเต้มาบอกว่าถ้ามันจะเข้าแกงมันต้องเตรียมอะไรบ้างไอ้ปื้ม
นาโนขั้นต่ำตอนนี้แม่งต้องมีนาโน แต่จริงๆแล้วไอ้เหี้ยแป๊บนึง
รอทำสัญญาอันนี้ก่อนก็ได้พี่ลายลักษณ์อักษรมาหนึ่งพี่
น้องผมมาสนใจเข้าคิริว BFL พวก IV เซตเซโตนิคอนปากแดง
ตำแหน่งเดียวเลยอ่ะมันเล่นปืนไหมพี่
ไม้ นาโนกำลังดันพวก IV จะช่วยดันเผื่อพี่สนใจ
ปัญหาไม่ติดอยู่เนี่ยแหละ
เดี๋ยวฟังนี่ก่อนมันมีคิริวบัตรฟอร์เรนมาคนนึงเป็นพวกเซตไอนิคอนเซโตเนี่ยแหละมาด้วยกัน ไอ้ลาฟทักมาบอกว่าถ้าเราอยากได้มันเดี๋ยวไอ้พวกอินเวดแก๊งไอ้เต็ที่มันเข้ามา 3-4 คนจะช่วยกันดันไอ้คิริวเข้ามา
ได้พวกผมช่วย
แป๊บนึงนะผมจำได้อยู่ว่าไอ้นี่หรือใครเนี่ยแหละผมคุยกับเกียร์อยู่พักหนึ่งมันมีชื่อหนึ่งเดี๋ยวผมไปถามมันก่อนว่าใช่เฮียนี่ไหม
ครับ
โอเคคิริว BFL
แต่ผมจำชื่อไม่ได้มันบอกว่าของดีเลย
โอเคคิริว BFL โอเค
ได้พี่เดี๋ยวเราคุยกัน
BFL
AED เท่าไหร่นะพี่ก๊อต AED แดงด้วย
เริ่มมีไหมน่ะมีเท่าไหร่น่ะ
AED แดงเหลือประมาณ
แลกของ
80ครับ
พี่ไปหาเด้ออยู่ไหนตู้ล่างเหรอ
ตู้ล่างขวาครับ
แจกไป เออละห้าเออละห้าเออละห้าอัน
คนดูช่วยดูนามสกุลแก๊งเราดิใครที่มันดูแบบไม่ค่อยมีครอบครัววะ
ใช่ใช่
ใครที่มันนามสกุลแบบดูไม่ค่อยมีครอบครัวแบบนามสกุลแบบใช้ไปเรื่อย
เดี๋ยวก่อนนะมันมีคนแบบนึงเดี๋ยวพี่กำลังไปบอกมันรอแป๊บ พี่คิดว่าคนที่เล่นไปแล้ว2 ครั้งยังไม่ต้องแจกอีดีแดงให้ แจกให้แค่เพนเกาะพอ ของมันน่าจะเหลือเยอะอยู่นะถ้าตอน
เฮ้ยเอาดีๆสิ
เปลืองมันจะเปลืองแค่ตอนเล่นกับกาเซียสเมื่อวานนี่แหละ
ไม้อย่างนี้ มีอะไรบ้างนะคะปืน3ก่อนนาโนแล้วก็ไม้พูแดงนะ
แล้วก็มีดนะครับ
มีดด้วยมีด
ปากหลามแดงครับปากหลามแดง
อ๋อปากฉลามแดงรวมถึงปากฉลามด้วยไหมคะ
รวมครับรวมหมดเลยครับ
รวมหมดเลย
เอาเป็น
เพราะว่ามันต้องระบุชัดเจนนิดนึง
ปากหลามเขียว
ฮัลโหลว่าไงมาวิน
โอ้พี่
เออ
พี่เสร็จสภายัง
ยังมีอะไร
ไม่เพราะว่าจะมาคุยให้พี่มาคุยกับไอ้ซิกที่แลนด์หน่อย
คุยกับซิกที่แลนด์เรื่องอะไร
ไอ้ซิกมัน ไอ้นี่พี่มันความรู้สึกแย่
เดี๋ยวไปคุยรอก่อน
โอเคพี่
พี่ดำสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
M9 บวก ปากฉลาม2อันเหรอคะปากฉลาม2อัน
ฉลามเขียวครับเอาไม่เอาใส่ไปแค่นี้ก่อนก็ได้ครับเป็นปากหลามเขียวไม้แดงปืนกับปืนสามมาก่อนนาโนครับ
ปากฉลาม เขียว ไม้แดง ขออนุญาตนะคะ
ได้ครับ
นามสกุลจูเหรอ ถ้าคนอย่างไอ้เฮียจูสันดานไม่ดียังไม่มีใครเอาสมน้ำหน้ามันไอ้สัตว์ สมแล้วที่911ไม่ชอบขี้หน้ามันเพราะแต่ก่อนมันสันดานเสียจริงสมควรแล้วที่เขาด่า แต่มันอยู่กับเราเราก็ต้องปรับต้องเปลี่ยนมัน
แล้ว AED แดงมึงมีหรือเปล่านั่นน่ะได้แลก AED แดง
สภาคิ้ว
ขา
คุยกับลุงคิมอยู่เหรอ
เออใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ใครจีบใคร
เอาพี่ดำไปรู้ได้ไงเนี่ย
ก็ลุงวันนี้กูซักไอ้ลุงในวอมันเอะอะมันบอกว่าเฮ้ยใครจะไปสภาบอกผมได้นะผมไปเองผมพาไปสภาได้นะใครจะไปสภาบอกผมนะมันอยู่เหี้ยประจำอ่ะ ไอ้เหี้ยอยากมาจังสภา
เออเป็นปากฉลามนะคะแล้วก็ภูคิวนะคะแล้วก็ภูคิวเรสแล้วก็เฮฟวี่ แล้วก็ MK3 นะคะแล้วก็
ใช่ครับแล้วก็
ก่อนนาโน
ครับ stun protection
ใครจีบใครอะสภาคิวบอกผมได้ปะ
ตาแก่ค่ะตาแก่เขามาเป็นอะไรนะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นถ้ำมองอะค่ะแบบมาถ้ำมองมาซื้อเพนวันละแบบ5 ขวด1 ขวดทุกวันตามฐานะเขานะคะ
<laughs>
อ๋อเน้นเจอบ่อย
ฟอร์มแม่งเยอะนะไอสัตว์ แล้วมีใจให้ลุงไหมมีใจให้ลุงไหม มีปะมีปะ
เอออะไรนะคะ
มีใจให้ลุงยัง
ก็ตอนนี้ยังคุยเรื่อยๆอยู่ค่ะยังคุยเรื่อยๆแต่ก็คุยมาสักพักหนึ่งละ
ผมถามได้ไหมสภาคิวอายุเท่าไหร่ถามได้ไหม
อายุข้างนอกเหรอคะ
ใช่ใช่
เออ อายุ
นิดนึงนิดนึงนิดนึงรู้แค่นี้รู้แค่นี้รู้แค่นี้ผมจะไม่บอกใคร
โอ้ แค่นี้เลยเหรอคะ
ใช่รู้แค่สี่คน
แค่นี้แหละครับแค่นี้แหละ
ผมอยากรู้ผมอยากรู้สภาคิวอายุเท่าไหร่
อยากมากเลยค่ะ
เดี๋ยว
อายุ เออ20กว่าๆค่ะ
โอเค ลุงมันตาถึง ไอ้ลุง สภาคิวไอ้ก๊อต สภาคิวบอกว่าไอ้ลุงมาสภาทุกวันมาซื้อเพลงวันละ1 ขวด2 ขวด5 ขวดตาม
มันไปจีบเขามันไปหยอดเขาไอ้ลุงอะ
อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย
ผมไปยืนทำธุระตรงนั้นลุงแม่งไปยืนแบบพี่เคยเห็นพวกแอบคนแอบมองคนข้างบ้านปะไปยืนแบบตามเสาตามต้นไม้โผล่
เป็น150 ล้านนะคะ
ไปขายเครียด
150 ล้าน ถ้าเกิดว่าจะมีคนมาซื้อปืนออกจากแก๊งไป150 ล้าน หรือ ระบุหมายเหตุไปด้วยถ้าในอนาคตราคามูลค่าอาวุธเพิ่มขึ้นขึ้นอยู่กับตามความเหมาะสม
ต้องทำใหม่ค่ะต้องทำใหม่ค่ะ
ใช่ค่ะไม่ได้ค่ะ การทำได้ก็คือจะทำได้แค่เป็น150 ล้านค่ะแล้วก็จะทำให้ได้แค่ถ้าไม่ทำตามสัญญาก็คือทำลายอาวุธชิ้นดังกล่าวหรือ ถ้าไม่สามารถอยู่ดีๆคุณปื๊ดหายไปสิ่งที่ทำได้ก็คือแบ็คลิสต์ไม่สามารถเข้าร่วมแก๊งอื่นได้จนกว่าจะมีการยืนยันหรือเปลี่ยนแปลงสัญญาค่ะ
โอเค
แล้วก็การเปลี่ยนแปลงสัญญาให้เป็น leader ของแก๊งเซนเซหรือว่าจะระบุชื่อเฉพาะคะสำหรับการยกเลิกสัญญาฉบับนี้
ผมเท่านั้นคนเดียวดัมโอเวอร์คนเดียว
โอเคค่ะ
อยากเห็นหน้าไอ้เหี้ยปืนข้างนอกว่ะ
แต่ถ้าคุณดัมมูเวอร์ ไม่อยู่ภายใต้แก๊งเซนเซล่ะคะ
อยู่ผมอยู่ผมจะไปไหนอะ
อ๋อโอเคค่ะ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงสัญญานะคะสมมติว่ามีเรื่องราวเกิดขึ้นหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอาจจะต้องมาเปลี่ยนแปลงสัญญาในอนาคตนะคะอันนี้
ไม่มีหรอกผมไม่ไปไหนหรอกผมอยู่นี่แหละ
โอเคค่ะ วันนี้วันที่4
สภาหมิ่นแล้ววะ เปิดกล้อง <coughs> เปิดกล้องตามสภาบ้านมาด้วยนะ
คุณปื๊ด รบกวนจุดมาที่เบอร์31719ค่ะ
เรียบร้อยครับทำเวลาขึ้นไหมครับ
ขึ้นค่ะเดี๋ยวสักครู่นะครับ
โอเคครับ
รอไอ้ทูเปอร์หาก่อน
คุณดำ99969ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ99969ไอ้เปิร์ด เดี๋ยวมึงต้องเปลี่ยนนามสกุลสภาลงชื่อนามสกุลมันใหม่ได้ไหมผมจะพาเปลี่ยนนามสกุล
เดี๋ยว หลังจากเปลี่ยนแปลงแล้วเดี๋ยวให้คุณปื๊ดมาแจ้งก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนแปลงในสัญญาให้ค่ะ
พี่จะผมเปลี่ยนนามสกุลอะไรอะ
รายละเอียดนะคะ อันนี้อ่านรายละเอียดสัญญานะคะแล้วก็หากยอมรับหรือถูก
มึงต้องเป็นปื๊ดเซนเซ
ชื่อนามสกุลตามบัตรประชาชนนะคะทั้งสองคนเลยแล้วก็ยืนยันค่ะ
นะครับ
มึงต้องเป็นปื๊ดเซนเซ เท่านั้นคนแรก ของแก๊ง
ไม่ไปเปิดโอเวอร์
ทำไมมึงอยากใช้โอเวอร์
นับถือพี่ไง
เอามึงไม่ยึดติดกับตระกูลคองโกมึงเหรอ
การนับถือกับการยึดติดมันก็มันแยกกัน
พี่ถามไปดิพูดถึงไอ้คองโกไอ้พาดามันหายไปไหนวะ
มันอยู่มันก็เล่นอยู่ทุกวันนั่นแหละพี่
มันยังอยู่ดีเคอยู่ปะ
ยังอยู่พี่ยังอยู่
บอกมัน พี่รออยู่ มึงบอกมันแค่นี้พอ
โอเครู้เรื่องครับพี่
ไอ้พาดาบอกมันว่าพี่ดำมึงบอกพี่ดำฝากบอกว่าพี่ดำรออยู่บอกมันแค่นี้
ค่ะคุณปื๊ดยังไม่เซ็นนะคะ
ลืมเซ็นครับ
อ๋อโอเคค่ะ พิมพ์ชื่อนามสกุลตามบัตรประชาชนค่ะโอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
ไอ้ปื๊ดทำเรียบร้อยนะเสร็จแล้ว
คันไหนของพี่เนี่ย
คันนี้ เฮ้ยไม่ใช่
พี่คันขาวพี่มาคันรถคันมาคันขาว
ดูไว้ชวนยังไม่ไปเอ้าไอ้เหี้ยใครจะไปรู้ดูไว้กับเซนเซ performance ตอนนี้แม่งก็พอๆกันเหรอวะไอ้สัตว์